คุณแม่บอกว่าเดี๋ยวเราจะสู้ไปด้วยกันนะแล้วก็ขอบคุณที่ออกมาทำเพื่อน้องนะครับ 100% เลยครับเมื่อกี้ย้ำถามแล้วแม่ให้อภัยผมกี่เปอร์เซ็นต์ 100% นะครับก็มีการเลื่อนฌาปนกิจไปโดยไม่มีกำหนดนะครับ
ค่ะเห็นบอกเมื่อกี้มีจับมือมีอะไรกันด้วยแสดงความ ระลึก
ก็มีจับมือแล้วให้กำลังใจกันนะครับผมก็เข้าใจคุณแม่นะครับว่าคือตอนนี้เนี่ยคุณแม่เขาก็อยากจะต่อสู้ไปด้วยกันกับพวกเรานะครับทีมทนายนะครับเพื่อพิสูจน์ความจริงทั้งหมดครับ
ค่ะมีทั้งหมดกี่ท่านที่จะเข้ามาช่วยตรงนี้คะ
ทนายทุกท่านเลยครับที่อยู่ด้วยกันตรงนี้นะครับพร้อมที่จะช่วย
คุณแม่ได้พูดอะไรเป็นพิเศษกับทนายตั้มไหมคะ
ก็คุณแม่บอกว่าเดี๋ยวเราจะสู้ไปด้วยกันนะแล้วก็ขอบคุณที่ออกมาทำเพื่อน้องนะครับ เคลียร์แล้วครับคุณแม่เมื่อกี้บอกว่าให้อภัยผม 100% แล้วผมถามแล้ว100เลยครับ
ครบ 100 แล้วใช่ไหมคะ
100 เลย ก็ครบเลยครับ
โล่งใจไหมคะ
ก็ดีใจครับดีใจครับก็ผมก็ต้องขอโทษคุณแม่ด้วยนะที่ผ่านมาที่อาจจะมีกระทบกระทั่งกับท่านนะครับแต่วันนี้เราคุยเข้าใจทุกอย่างแล้วนะครับ
ค่ะแล้วตอนที่คุณแม่ประกาศแม่บอกว่า
คือตบมือกันดีใจมากนะครับแล้วก็เข้าใจว่าคนที่ดูอยู่ทางบ้านนะครับก็ดีใจด้วยนะครับที่คุณแม่เนี่ยออกมาเดินหน้าเต็มตัวเพื่อที่จะทวงความยุติธรรมให้กับน้องแตงโมนะครับ
มีช่วงหนึ่งของพิธีที่พี่ตั้มเดินเข้าไปคุยกับคุณแม่ตอนนั้นได้มีการพูดคุยอะไรกันคะ
ก็ต้องขอบคุณพี่เอศุภชัยนะครับที่พี่เอเนี่ยเขาได้ชวนผมไปนะครับเข้าไปคุยกับคุณแม่นะครับแล้วก็ช่วยเป็นกาวใจเคลียร์ให้นะครับต้องขอบคุณพี่เอศุภชัยมากนะครับ
ค่ะคุณแม่ให้อภัย 100%
100% เลยครับเมื่อกี้ย้ำถามแล้วแม่ให้อภัยผมกี่เปอร์เซ็นต์ 100%
ได้ถามไหมคะว่าทำไมก่อนหน้านี้คุณแม่เหมือนจะเคืองเรา
ก็อาจจะเพราะไม่ได้เข้าใจกันนะครับก็ไม่เคยได้เจอกันแต่พอวันนี้ได้เจอกันก็ได้คุยกันนะครับ
แล้วสภาพจิตใจคุณแม่เป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
ก็ที่คุณแม่เมื่อกี้คุยกับผมนะครับเขาบอกว่าเขารู้สึกดีใจที่พอเขาประกาศไปเนี่ยแล้วก็คนทั้งฮอนี้เลยนะครับก็ตบมือเขาก็งงว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วบอกว่าก็แม่เนี่ยแหละคือสิ่งที่ทุกคนรอคอยนะครับรอที่เราจะได้พิสูจน์ความจริงกันนะครับ
เหมือนเป็นการคลายล็อกของคุณแม่ใช่ไหมคะ
ก็เป็นการคลายล็อกด้วยนะครับเพราะตอนนี้คุณแม่คงจะเดินหน้าเต็มตัวแล้วล่ะนะครับ
แม่ไปแล้ว
แน่นอนครับทั้ง4คนนี้ก็จะช่วยกัน
คุณแม่ ขอขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะในที่นี้ ขอขอบคุณด้วยความรู้สึก จากใจคุณแม่จริงๆแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งสื่อมวลชนทุกท่านนะคะคุณแม่ขอขอบพระคุณด้วย คุณแม่มี ข่าวจะแจ้งให้ทราบว่า งานฌาปนกิจน้องโมซึ่งจะมีขึ้นในวันจันทร์ที่14นี้ ขอเลื่อนไปก่อนนะคะ ขอเลื่อนไปก่อนโดยไม่มีกำหนด นะคะขอบคุณมากค่ะ ค่ะ